เฉลยแล้ว ข่าวเมาแซบลูกทุ่งสาวมีโลกสองใบสับรางไม่ทันจนผู้ใหญ่ผู้เก่าปะทะเดือดยกปืนขู่เพจดังฟันธงแล้วทำเอาจ๊ะนงผณีถึงกับเข้ามาคอมเมนต์ทันทีเรียกได้ว่าทำเอาชาวเน็ตสายเผือกต่างพากันหาคำตอบแบบรัวๆไม่หยุดเลยหลังจากเพจดังจอมแฉอย่างเจ๊มอยร้อยแปดก็ได้ออกมาเปิดประเด็นให้สายเผือกตาลุกวาวกับเรื่องราวของนักร้องลูกทุ่งสาวมีโลกสองใบสับรางเก่งไม่ไหวแต่สับไปสับมากลับมีปัญหารถไฟปะทะกันจนเกิดเรื่องอีรุงตุงนางเกือบถึงขั้นลงไม้ลงมือด้วยปืนจนชาวเน็ตพากันเข้ามาหาคำตอบและเข้ามาเดากันอยู่มากมายนั้นความคืบหน้าล่าสุดเพจดังอีกี้ขยี้ข่าวก็ได้ออกมาเฉลยประเด็นดังกล่าวโดยระบุข้อความว่าสรุป เอ็กซ์ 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 ใบภาษาอังกฤษแบบตรงตัวยังมีคนไม่รู้หน้าที่ เอ็กซ์ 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 คือมาเฉลยอีเจมอยเรื่องมันจะเป็นยังไงนั้นคือไม่เกี่ยวกับ เอ็กซ์ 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 นะคะหญิงลีสีจุมพลเด้อสถิติเฉลย เอ็กซ์ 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 อย่าง win rate หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ผ่านมาพลาดแค่หอนที่เลือกทีมผิดนะคะนะคะนะคะบรูปอลอใครที่ไปโยงน้องจ๊ะแล้วปากไวไปด่าเขาสำนึกให้ทันนะพวก เอ็กซ์ เอ็กซ์ อย่าตัดสินใจใครแค่ตาเห็นจง เอ็กซ์ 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 แบบผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานรู้ให้จริงค่อยพูด แฮชแท็ก หญิงลีสีจุมพล แฮชแท็ก เจ๊มอยร้อยแปด แฮชแท็ก อีกี้ขยี้ข่าวงานนี้ก็มีชาวเน็ตจำนวนมากเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างหลากหลายรวมทั้งจ๊ะนงผณีที่ถูกโยงไปก่อนหน้านี้ก็เข้ามาคอมเมนต์ด้วยว่าขอบคุณนะคะขอบคุณภาพประกอบจากอีกี้ขยี้ข่าว